Hey,
โอเค เพราะฉะนั้นไม่รอ
hey. She got me entangled,
ชื่อว่าอะไรนะแบท
faking me like Ringo, dancing like it's tango. I'm in over my head, over my head. She got me entangled.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Babyyogurt นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ด้วยกันหนึ่งวันเต็มๆนะคะ วันนี้เราก็จะทำ self care vlog ให้กับตัวเองนะคะโยรู้สึกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโยขึ้นเวรหนักมากๆเลย คนอื่นหนักไหมไม่รู้แต่โยรู้สึกว่าพอโยขึ้นเวรไปสักพักอะด้วยความที่มันเป็นขึ้นเวรแบบเป็นเช้าเป็นบ่ายเป็นดึกสลับกันไปใช่ไหมรู้สึกว่าโทรมมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำ self care vlog ด้วยกันค่ะ วันนี้โยนัดช่างทำเล็บไว้ตอน สิบโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ สิบโมงละ เดี๋ยวเราจะหาอะไรรองท้องไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปทำเล็บกันค่ะ เล็บที่โย plan จะทำก็คือเป็นสีชมพูแบบน่ารักน่ารักพาสเทลหน่อยนะคะ เพราะว่าดูแบบ YouTube Channel ของพี่คนหนึ่งเขาน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ แล้วเล็บเขาแบบสีตะมุตะมิน่ารักมาก เป็นสีชมพูแล้วรู้สึกแบบมันดูแบบมันเป็นแบบ soft girl ที่ถูกต้องอะโอเค เพราะฉะนั้นไม่รอช้าไปหาอะไรกินกันค่ะ
Pull me closer now. Pull me closer now. Pull me closer now. Pull me. She got me entangled, faking me like Ringo, dancing like it's tango. I'm in over my head, over my head. She got me entangled, faking me like Ringo, dancing like it's tango. I'm in over my head, over my head, over my.
ทาดาเสร็จแล้วนะคะ มื้อเช้าของโย มื้อเช้านะคะ เราก็ควรกินอาหารที่แบบว่ามันทำให้เราอยู่ท้องนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์ ส่วนมากนะคะ โยขึ้นเวรโยก็หันมากินบอดี้คีนะคะ มันก็เป็นเหมือนแบบโปรตีน แล้วก็สารอาหารครบถ้วน แล้วก็มีวิตามินแร่ธาตุให้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราอยู่ท้องแล้วก็ได้วิตามินเกลือแร่อะไรต่างๆครบถ้วนด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือโปรตีนมันได้เยอะนะคะ เป็นแบรนด์ plant-based ที่ทำออกมาได้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่า fat ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ส่วนมากโยก็จะฟังพอดแคสต์นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับการที่เราได้บทเรียนต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องอ่านหนังสือนะคะ ก็จะเป็นความคิดแนวแบบ positive นะคะ ก็จะทำให้วันนั้นเป็นวันที่ดีของเรานะคะ ถือเป็นการเริ่มต้นวันที่ดี
กลับเข้าสู่ Have a nice day กันนะครับ นับถอยหลังอีก สาม วันสู่ทอล์กโชว์ประภาคารกลางมหาสมุทรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเริ่มกัน นะครับ
This is stupid.
ให้ดู outfit ของวันนี้นะคะ น่ารักมากเลย โยสั่งเสื้อมาใหม่ เป็นเสื้อปัดไหล่นะคะ แล้วก็มันเข้ารูปดีมากเลย แล้วก็โยก็ใส่กับกระโปรงสีขาวนะคะ อีกหนึ่งไอเทมที่โยรู้สึกว่าอินมากในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือกันแดดของ Her Highness นะคะ มันดีมากเลยอะทุกคน คือเนื้อมันบางเบามากๆ แล้วก็โยรู้สึกว่ามันแบบมันไม่เป็นคราบระหว่างวัน ตอนทาไปมันก็ซึมเร็ว แล้วก็ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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  ก็คือ พี เอ สี่บวกนะคะ ก็กันแดดได้ดี มีฟิลเตอร์กัน ยู วี ได้โอเคนะคะ ก็ลองใช้มาประมาณเกือบครึ่งเดือนละ ใช้ดีมาก ซื้อมาตอนมีโปรนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ราคาดีค่ะ ห้าสิบมิลลิลิตร เราจำได้ว่าเราซื้อมาประมาณ ไม่แน่ใจ น่าจะประมาณ พันหกร้อย นะคะ แต่ว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็โอเค คุ้มอยู่
Get one back, but was wrong to perceive. Lonely letters leave me to never see you. Wish that I could talk to you.
เดี๋ยวเรามาเตรียมของไปด้านนอกกันค่ะ ของที่เราจะพกไปนะคะ นั่นก็คือกล้อง ดี เจ ไอ Action สี่ นะคะ เป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าสะดวกพกพาได้ง่าย เมื่อก่อนอะเวลาโยทำ vlog อะโยเอากล้อง Sony ตัวใหญ่ไป แล้วทีเนี้ยมันหนักมัน vlog ยากมากๆเลยนะคะ ใช้โทรศัพท์ก็เจ้ากรรม เมมดันเต็ม ไอคาวเต็มนะคะ ก็ถ่ายไปสักพักก็แบบ โอ้เต็มอีกแล้ว ก็เลยสะดวกกว่านะคะ ใช้นี่ดีกว่า แล้วก็กระเป๋าของน้อง Baby Pop Girl ตัวโปรดของโย เพราะมีตัวเดียว แล้วก็ iPad ด้วย แต่ iPad ต้องถือไปเพราะใส่กระเป๋าไม่ได้ โอเค แล้วก็อย่าลืมกุญแจห้องแล้วก็โทรศัพท์ สิบโมงยี่สิบสี่ ไปกันเถอะ
Never see you. Wish that I could talk to you.
มาถึงที่ร้านแล้วนะคะ สิ่งที่เราให้พี่เขาดูนั่นก็คือ สีนี้ เราจะทำมือด้วยเท้าด้วยนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าน้องน่ารักไหม
Out doesn't mean crap to you. And I love you, won't leave you. Doesn't mean
โยทำเล็บเสร็จแล้วนะคะทุกคน รู้สึกว่าชอบเล็บที่มือมากเลย แต่รู้สึกว่าเล็บเท้ามันโดดไปอะโยเลือกเป็นสีชมพูนะคะ แต่โยว่ามันแบบมันเป็นชมพูนมที่ โยเห็นคนญี่ปุ่นอะเขาทำที่มือใช่ป่ะแล้วมันน่ารักมากเลย แต่พอโยทำที่เท้าโยรู้สึกว่ามันเด่นไปแล้วโยไม่มั่นใจอะหรือว่าโยยังไม่ค่อยชิน เดี๋ยวรออีกสักพักก่อนแบบชมพูแบบชมพูดมอะ ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งถ้ามันไม่โอเคมากเพราะว่ามันเป็นเท้าไงคงไม่ค่อยมีใครเห็นหรอก แต่สีคือโดดมากเลยนะ แล้วก็ตอนแรกกะจะไปคาเฟ่ริมน้ำที่เปิดใหม่นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เพื่อนของเจ้าของร้านที่เขาเดินมาเขาบอกว่าเออร้านนี้ปิดโยก็เลยบอกอ๋อปิดเหรองั้นเราไปที่อื่นละกัน เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันละกันค่ะ ไปร้านอื่น โยว่าอีกหนึ่ง self care ที่ทำให้โยรู้สึกชอบมากๆ แล้วก็รู้สึกดีที่ได้ทำนั่นก็คือการพาตัวเองออกไปในที่ที่เราไม่เคยไป ไปทำอะไรคนเดียว เช่นแบบไปกินข้าวหรือว่าไปหาซื้อของนู่นนี่นั่น ซึ่งเมื่อก่อนอะโยเป็นคนที่ก่อนทำ YouTube อะโยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยออกไปไหนเลยนะคะ แบบออกไปแบบนับครั้งได้ว่าเออออกไปแบบซื้อข้าวกินแบบซื้อแล้วก็กลับมากินที่ห้องนะ แล้วก็ไปซักผ้าอะไรอย่างเงี้ย จนรู้สึกว่าบางครั้งการที่เราพาตัวเองออกไปนอกสถานที่อ่ะ มันก็คือทำให้เราอ่ะได้เห็นแบบอะไรใหม่ๆ แล้วก็ทำให้ชีวิตแบบมันเฟรชขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปด้านนอกกันนะคะ ไปคนเดียว เหมือนโซโล่เดทเลยอะ เมื่อแฟนไม่อยู่ เราก็เดทด้วยตัวของเราเอง ไปค่ะ ขับรถกัน ตอนนี้ลืมบอกเวลา ตอนนี้เป็นเวลา
Everything that you needed, don't you know
สิบสามหนึ่งห้า แต่ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ เพราะว่าเรากินอะไรไปตอนประมาณเท่าไหร่อะ สิบโมงได้ไหม เกือบสิบโมง เก้าโมงกว่าเกือบสิบโมงนะคะ
Circles stuck in place. Everything that you needed, give it till I had nothing left.
ไม่ถึงนะ อาจจะประมาณยี่สิบ
'Cause I learned to love you too much, and there's no growth if I stay. And so whenever you call me, I guess time to walk away. 'Cause I learned to love me too. Love, love, love me too. Love, love, love me too. Love, love, love me too. I learned to love me too. Love, love, love me too. Love, love, love me too. I learned to love me too. Ain't no picking up where we left off. All the time I lost, now it's just gone. I cannot get that.
เป็นข้าวซอยไก่นะคะ แล้วก็เมนูชื่อว่าอะไรนะ แบ็ค แบ็คอะไรสักอย่าง ที่ข้างบนเป็นช็อกโกแลต ตรงกลางเป็นนม แล้วก็ด้านล่างเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ร้านเขาแบบน่ารักมาก กินคนเดียวก็ไม่เหงา เพราะว่าคนเยอะมาก <laughs> ลองชิมกันค่ะ
To love you too much, and there's no growth if I stay. And so whenever you call, I guess time to walk away. 'Cause I learned to love me too. Love, love, love me too. Love, love, love me too. Love, love, love me too. I learned to love me too. Love, love, love me too. Love, love, love me too. I learned to love me too. I know it took a lot to love me and to tell myself I'm worth it. All the things I'm giving up. And there's no such thing exactly. If anything, I'm lucky. 'Cause I learned to love me too. Love, love, love me too. Love, love, love me too. Love, love, love me too. I learned to love me too. Love, love, love me too. Love, love, love me too. I learned to love me too.
กลับมาแล้วนะคะทุกคนอยากบอกว่าด้านนอกร้อนมากๆเลย จังหวัดอื่นอาจจะฝนตกอยู่นะคะ โยโทรกลับไปที่บ้านคุณแม่ก็คือบอกว่าฝนตกหนักมาก ตัดภาพมาที่นี่ ร้อนมากๆเลยที่ตากร้อนมากๆนะคะ ตอนนี้โยกลับมาถึงที่นี่แล้ว แล้วก็เพิ่งเปิดแอร์ไปนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะเย็น ขอจิบน้ำก่อนค่ะ อืมช่วงเดือนนี้นะคะ โยก็ตั้งใจอย่างมากเลยกับการรักษาสิวนะคะ โยก็ซื้อสกินแคร์มาใหม่สองตัวนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับ บำรุงให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ลดรอยดำรอยแดงสิวนะคะ ก็เดี๋ยวต้องลองใช้ดูก่อนนะคะว่าเห็นผลไหม แล้วก็เดี๋ยวยังไงโยมารีวิวให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ เป็นลายของอาทิตตี้นะคะ ตอนนี้โยก็ซื้อมาเป็นลายของการรักษาสิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทนเนอร์ที่มีกรดซาลิซิลิกนะคะ อันนี้เป็นเจลแต้มสิว แล้วก็เหมือนตัวสีเขียวจะเป็นแอมพูนะคะ แล้วก็สีม่วงเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการบำรุงให้ความชุ่มชื้นนะคะ สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะออกไปวิ่งกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้วด้วยนะคะ เห็นไหมอ่ะ เป็นเวลาหกโมงแล้วนะคะ ก็ไม่ร้อน ก็ไปวิ่งกันเถอะ ตอนนี้โยกลับมาจากยิมแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากินมื้อเย็นกัน มื้อเย็นนี้นะคะ โยก็ซื้อมาม่าเกาหลีมานะคะ แล้วก็ใส่เห็ด แล้วก็ไข่ต้มกับไก่ กลืนน้ำลายเลย น่ากินมาก โยใส่เห็ดด้วยนะคะ เพิ่มความอร่อย ว้าว น่ากินอ่ะ อืม โยอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคนหน้าเมือกมากเลยทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะโยทาครีมไปแล้ว แล้วก็วันนี้จะมาแนะนำไอเทมผมที่โยรู้สึกว่ามันใช้ดีมากๆโยเคยผมเสียช่วงหนึ่งนะคะช่วงที่ทำผมเยอะๆนะคะก็คือเป็นคนที่แบบจิตใจโลเลนั่นก็คือย้อมผมไปพอย้อมไปปุ๊บผมแบบโคนงอกแล้วไม่ชอบก็เลยย้อมดำแล้วก็ไปย้อมน้ำตาลอะไรแบบนี้ทุกคนแล้วผมก็คือเสียมากๆเลยนะคะผมแข็งมากแล้วก็เปลี่ยน hair treatment ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งเจอตัวนี้นะคะเป็นของ Fino ใช้ดีมากแล้วคือใช้แค่แบบไม่เยอะนะคะเพราะว่าเนื้อสัมผัสเขาโอเคแล้วก็กลิ่นหอมมากทุกคน อันนี้โยใช้มาประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะคะผมก็คือดีขึ้นมากๆเลย ก็เลยเอามาบอกต่อทุกคนเผื่อใครมีปัญหาผมแล้วก็จะซื้อใช้ตามนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่โยจะนอนแล้วก็ไปขึ้นเวรดึกนะคะ เราจะอ่านหนังสือก่อนนอนแล้วก็เขียน planner นิดหน่อยค่ะ โยรู้สึกว่าการที่เราอ่านหนังสืออ่ะมันเป็นการที่ทำให้เราอ่ะได้ศึกษาประสบการณ์ของคนคนหนึ่งหรือบางครั้งหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นทั้งชีวิตประสบการณ์ทั้งชีวิตที่คนคนหนึ่งเนี่ยได้กลั่นมาให้เราเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้ย่นระยะเวลาในการตกผลึกอะไรหลายๆอย่างได้ดีมากๆเลยนะคะ โยก็เลยให้ความสำคัญกับการอ่านหนังสือนะคะ
Two's not enough for you. It's the
สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิป self care vlog ของโยนะคะ ก็จะเป็น feel แบบรักตัวเอง แล้วแล้วก็พาตัวเองไปทำในสิ่งที่เราอยากทำ แล้วก็ทำแล้วดีกับตัวเรานะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้โยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
She got me entangled, faking me like Ringo, dancing like it's tango. I'm in over my head, over my head, over my head. Pull me closer now, pull me closer now, pull me closer now, pull me closer, pull me closer.